เวิลด์แบงก์เตือนไทยเสี่ยงน้ำท่วมภัยแล้ง ธนาคารโลกเปิดเผยรายงานตามติดเศรษฐกิจไทยประจำเดือนมิถุนายน 2566 เตือนไทยมีความเสี่ยงสูงต่อการเผชิญเหตุอุทกภัยและภัยแล้ง เช่นเดียวกับหลายประเทศในกลุ่มอาเซียน ซึ่งจะก่อให้เกิดความเสียหายด้านเศรษฐกิจมหภาค โดยยกตัวอย่างน้ำท่วมใหญ่ปี 2554 ที่สร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจไทย คิดเป็นมูลค่าถึง 1.43 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น 12.6% ของ GDP รายงานระบุว่าตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ไทยคงเผชิญเหตุน้ำท่วมและภัยแล้งบ่อยครั้ง และปัจจุบันติดอันดับ 9 ของโลกตามหลังเวียดนาม เมียนมา และกัมพูชา โดยกรุงเทพและแหล่งอุตสาหกรรมส่งออกบริเวณใกล้เคียงยังคงเผชิญความเสี่ยงต่อน้ำท่วมเป็นพิเศษ แม้มีการออกมาตรการควบคุม ทั้งยังเผชิญกับภาวะภัยแล้งบ่อยครั้งจากปัจจัยหลายประการ เช่น ฝนแล้งและการจัดการดินที่ย่ำแย่ นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่าอุณหภูมิเฉลี่ยรายวันในไทยอาจเพิ่มขึ้นเป็น 1.8 องศาเซลเซียสภายในปี 2593